คักแหล้วเนาะคันว่าพ่อไปบวชนี่
บวชให้สบายแล้วอยู่ในวัด
เออ วัดก็วัดใกล้สาวแต๋วก็คักแหล้วลงจังหันพ่ออยู่ใกล้
กินข้าวกินข้าวข้าวย่อ หมดบ้านย่อเพรียว
เนาะ
โดย
โอ้ แต่ทางพ่อเราคิด
มันมันเป็นเทศซื่อ
โอ้คิดคิดอยู่บ่ล่ะคิดอยากบวชอยู่บ่
คิดแล้ว
อืมหากยาก
มัน มันเทศ
หากอุกนำเทศบ่เป็น
บุกน้ำเทศบ่เป็น
คิดว่าเจ้าของบ่เป็นหนังสือแหละอุกเนาะ
โดย
อืม
เป็นญาติน้ำไม่ใครแน่
อืมมาพี่มาพี่
ก็ว่าเป็นญาติน้ำแล้วไปไปลอดแล้ว
หึ
ญาติน้ำก็ยังบ่เป็น
โอ้ยหยาดน้ำยากเอ้ามันคือสั่นๆหนึ่งพอ
โดย ฉันฉันก็บ่เป็นนำมาจื้อ
<laughs> โอ้ พ่อก็เล่าทุกมื้อทุกมื้อให้ให้เพิ่นพาเรียนตอนแลงตอนเช้าแป๊บเดียว
เออ เราแล้วคันเป็นชื่อให้เขาจดใส่เจียใส่ใส่พยัง
ต้องแบบนั้นน่ะ ต้องจ้างเนาะจ้างเด็กน้อยผู้เขาเป็นหนังสือแล้วก็ให้มาสอนพ่อเนาะพ่อเนาะ
โดย
โอ้คันหยาดน้ำเป็นนี่ไปบวชแล้วเนาะ
โอ้เป็น
โอ้
ญาติน้ำนี่มันได้อยู่แล้วอยู่ในวัดพุ่นแล้วสบาย
อือ แม่นแล้วอยู่ในวัดมีแต่คนมาหานับหน้าถือตา
โดย เฮ็ดตัวบ้าน
โอ้สบายดีเด้อพ่อ
สบายดี
เอาหลานตามเคยพ่อเฒ่าเฮา เออ ยาคูอึดเนาะ
โดย
อืมตั้งแม่เพิ่นไปไสนะพ่อ แม่บักหำน้อยนี่
ไปวัดพุ่นแล้วลงวัด
ลงวัด โอ้ลงอ่าจักหันบ่ ถวายเพล
โดย
โอ้ ใจกินข้าวแล้วบ่อารมณ์ดีแท้มื้อนี้หือ ยาคูอึดเนาะพ่อเนาะอยู่วัดนี่เนาะอ่าพ่อฮู้บ่ว่ายาคูเพิ่นไปไสมื้อนี้
โดย ไปเบิ่งยาโคอยู่บ้านนครโอยพุ่นแหละ
ไปเบิ่งยาคูอยู่บ้านนาก้อยห้วย
โดย
โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่สบาย
จุดโชว์
โอ
เฒ่าแล้วนะเฒ่าแล้วลุกบ่ได้
้ อันอันอันยาคูอยู่วัดนี่จักปีซะพ่อ
โชว์แล้ว ใช่
อายุเพิ่นน่ะ
บ่จักแล้วอายุเพิ่นหั่น
เออ
อยู่บ้านนครโอยพุ่น
อืม
เฒ่าเติบแล้วนะ
อืม
แต่ละมอง กะไอ้ละ หาเอ้ย ยังบ่ฮอดดอกห้า ห้าสิบ
อืม โอ้มื้อนี้สาวแต๋วลงเพล โอ้ แต่เก่าคือบ่เห็นเพิ่นลงเนาะมื้อนี้เพิ่นว่างแล้วเพิ่นลงเพลบ่พ่อ
โดย
อืม คือเห็นสร้างหลังมาทางวัดเพิ่นมาเฮ็ดเวียกบ่พ่อมื้อนี้
ไปโรงเรียนมื้อนี้
สร้างเด้
โดย
เห็นเพิ่นหลังมากินนี่สี่ห้าคนวัดน่ะ
โดยเฮ็ดโรงเรียน
อืม
ได้ยินเขาว่ามาแล้วก็เขาหลังมาอีก
โอ้ เฮ็ดโรงเรียน เป็นหยังว่ากล้าเจ้าอยากไปไสน่ะไสแม่แต๋วไปไสแม่แต๋วน่ะฮะ เจ้าอยากกินข้าวบ่ กินปิ้งไก่อู้ <laughs> พอดขี้มูกเพิ่น
เอานี่มาแล้ว
โอ้ยยาคูมาแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ายาคูเพิ่นก็มาสันเขาเพล
กันมีเวียกก็มีโทรหาพอนี้แล้ว
คันว่า คันว่าสมมุติแต่ละมื้อคันมีเวียกมีงานนี่ต้องได้นัดเพิ่นไว้ละเอียดเนาะพ่อเนาะ
โดย
เพราะว่าแต่ละมื้อนี่เพิ่นคือสิบ่ได้ค่อยอยู่ว่าบ้านเนาะ
บ่
อืมออกนอกตลอด ยาคูผู้เดียวเนาะบัด
เนี่ยกูประเดียว
อ่าแต่ละบ้านน่ะบ้านนักก้อยโคกกับยาคูผู้เดียวบ่พ่อ
บ่เดียวนี่แหละองเดียวนี่แหละ
องค์เดียวกัน
โดย
ฮ่า
อยู่นั่นก็โคกก็มี
ย้ายไปหันย้ายไปนี่
โดย
โอ้ อันนั้นนำพ่อเด้บ่อยากบวชบ่พ่อ
มันประเทศนี่แล้ว
โอ้ยเทศน์บ่ได้ยากเด้พ่อเอ้ย
อยากทั้งหมดเลยเทศนี่กันว่าให้ตัวเป็นกันจะไม่ออกว่า กินข้าวละลานจะคูดีกัน
โอ้ยเพิ่นบ่ว่าดอกคอยเรียนไปแหล้วเนาะ
เย็นก็มาติด
แต่แต่ขนาดจัวน้อยเด้ซะตอนเพิ่นบวชทำอิฐเพิ่นก็ยังบ่เป็น
ว่าจวดจวดนายก็เขาเป็นชื่อ
อืม
ตอนนี้เท่าเลยก็ไม่ใช่ติด
โอ้คนคนเฒ่านี่บ่อาศัยเรียนนี่แบบว่าเขาแบบว่าอาศัยแบบว่าใช้ความจำเอา ก็คือเราเว้ากันนี่เด้
จำกับเขาผู้เป็นอะไรนี่ก็บ่บ่ได้จับชานทั้งหมดเลย
อืมคักแหล้วเนาะคันว่าพ่อไปบวชนี่โอ้ เอาพี่เอาพี่
ในวัดนี่สบายแล้วอยู่ในวัด
เออวัดก็วัดใกล้สาวแตวก็คักแล้วลงจังหันพ่ออยู่ใกล้
กินข้าวกินข้าวข้าวย่อ หมดบ้านย่อเพรียว
เนาะ โอ้ แต่ทางพ่อเราคิด
มันมันเป็นเทศซื่อ
โอ้คิดคิดอยู่บ่ล่ะคิดอยากบวชอยู่บ่
คิดแล้ว
อืมหากยาก
แต่มัน มันเป็นเทศ
หากอุกนำเทศบ่เป็น
ลูกน้ำเทศบ่เป็น
คิดว่าเจ้าของบ่เป็นหนังสือแหละอุกเนาะ
โดย
อืม
เป็นญาติน้ำไม่ใครแน่
อืมมาพี่มาพี่
เขาว่าเป็นญาติน้ำแล้วไปไปลอดแล้ว
หึ
ญาติน้ำก็ยังบ่เป็น
โอ้หยาดน้ำยากเอ้ามันคือสั่นๆหนึ่งพอ
โดย ฉันฉันก็บ่เป็นมาจื้อ
<laughs> โอ้ พ่อก็เล่าทุกมื้อทุกมื้อให้ให้เพิ่นพาเรียนตอนแลงตอนเช้าแป๊บเดียว
เออ เราแล้วคันเป็นชื่อให้เขาจดใส่เจียใส่ใส่พยัง
ต้องแบบนั้นน่ะต้องจ้างเนาะจ้างเด็กน้อยผู้เขาเป็นหนังสือแล้วก็ให้มาสอนพ่อเนาะพ่อเนาะ
โดย
โอ้คันหยาดน้ำเป็นนี่ไปบวชแล้วเนาะ
โอ้เป็น
โอ้
ญาติดามนี่มันได้อยู่แล้วอยู่ในวัดพุ่นแล้วสบาย
อือ แม่นแล้วอยู่ในวัดมีแต่คนมาหานับหน้าถือตา
โดย คิดจะบวชก็ได้เขาเป็น
อืมศีลบ่ได้หาปลาบ่ได้ซื้อมีแต่ฮอดเวลาเพิ่นเอามาย่อเนาะคักแล้วเนาะพ่อเนาะ
โดย บวชแล้วนะบวชก็คือไปไปไทย บวชจูง
บวชจูง
โดย
มีหยังคือว่าบวชจูง
บวชจูงแล้วคนตายเลยนะคือเช้าแม่แม่ตายอะไร
โอ้อันนั้นเอิ้นว่าบวชจูงบวชบวชนำคนตายแม่นบ่
โดย โดย
เออจักมื้ออะพ่อบวช
เอ้ย มันเป็นชาหนึ่ง
โอ้โอ้
ยังไม่เจอ
พรรษาหนึ่ง เออมาพี่บักละ เอาไว้เอาไว้
เลยแต่เป็นชาหนึ่งมันบ่เป็นเทศท่าน
เออ เออ
จะเป็นเทศไปยัง อยู่กับปรีอายกัน
<laughs> โอ้
ไอ้ไม่ออกพอออกกัน
อายหยังไผสิเว้า เฮาใส่ผ้าเหลืองอยู่ในวัดเฮาก็
เออเขาใช้จะรักบาทเห็นบาทเขาใช้จะรักเขาว่าเขาไม่ใช้
เขาบ่ว่าดอกขอแต่มันหากบ่มีคนอยากบวชนั่นนะ ไผสิว่าเนาะ
<laughs> โดย กันมันเข้าชานคู่แรงคู่แรงก็ว่าบางทีติดอยู่แล้ว
บวชไปเลย อืม เอาพี่ฮะไม่กินหมาเด้อพี่เอาพี่ เอาไว้มาหาพ่อเฒ่าพี่ไป มาหาพ่อตู้พี่เด้อ เออไปดังดินคักแล้วบัดนี้กันเปื้อนเทเลยขนาดหมามันก็เย็นเนาะมันนอนกันเปื้อนมันเย็นนี่เย็นท้องเย็นใสเพิ่น
เห็นnhà nhà đấy bạc cái bútนะ
อืม
ไอ้ว่าบ่เป็นนะnhàเป็นเทศนะ
อืม โอ้สร้างเพิ่นมาอ่า มาเวียกเพิ่นอยู่วัดเนาะผู้แซวๆอยู่เนาะคือเห็นถือสาดถือหยังลง อ่าเพิ่นสิเลี้ยงข้าวพระบ่มากินข้าวนำพระบ่เนาะผู้ มีงานหยังเนาะทางสาวบุญบรรณากับผัวเพิ่นอยู่วัดพู้นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้สร้างมาโอ้ลมนำ ทางสร้างก็นั่งพู้นเนาะ เจ้าอย่าลิ้นมาเด้อฮะพี่ล่ะ เอาไว้ เอาไว้เอาไว้ แงนแงนแงนมื้อนี้บ่ได้แงนแงนเด้อมื้อนี้ <laughs> โอ้มื้อนี้ถือว่าบ่หนาวปานใดเนาะพ่อ
โดย
อาบน้ำตอนเช้าคุมื้อแล้วบ่หนาวเนาะ
บ่ได้อาบเลยตอนเช้าเลย
โอ้มื้อนั้น
อาบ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 ตอนเที่ยงไม่มีนะ
โอ
<laughs> มันโน่น้เนี่ย
<laughs> คืออาบตอนเที่ยงแล้วตอนแลงแม่นบ่ได้อาบ
บ่ได้อาบแล้ว
อืมแบบนี้นี่เนาะทั้งพ่อเปิดน้ำใหม่บ่หรือว่าเอาน้ำไปตากไว้แดด แต่จริงเนาะพ่อเนาะ
โดย
เอาน้ำที่สาวแต๋วเปิดในถังเนาะมันร้อนมันก็สิอุ่นอาบโอ้คักปานหยังเนาะ
โดย
แต่แต่ว่ามันก็บังลมอยู่เด้บังเรือนอยู่เนาะ
โดย โดย บังที่นี่แน่เข้าไป
แม่นบังอันนี้แน่บ่มีลมใครอยู่ น้ำก็น้ำตากแดดโอ้น้ำอุ่นพอดีอาบคัก น้ำเปิดใหม่ยังบ่อุ่นส่ำน้ำตากแดดได้หั้นเนาะ
ขณะจะล้างมือกินข้าวยังติดใน
โอ้
<laughs>
บ่ได้เด้แนวน่ะกินข้าวยังติดหนีล้างมือ
ติดในแล้ว มันเย็นหมด
โอ้ย้านมันย้านมือมีพยาธิได้นั่นน่ะ
<laughs>
คันน้ำบ่อาบยังไคหน่อยหนึ่งเลยนี่ เวลากินข้าวนี่ห่วย
ติดในแล้ว โอ้ยจอกเลยเรื่องจิ้วละ
คัน คันว่ากินกินข้าวเจ้าเขาอยู่ยังว่าใส่บวงเนาะอันนี้กินข้าวเหนียวติดหนี้เว้ย
<laughs> ติดใน
พยาธิในเล็บมือเลยค่ะ <laughs> กินข้าวเช้ากับหยังซะมื้อเช้านี่พ่อ
กินกับขี้เล็กวันนี่แหละ
แกงขี้เหล็ก
โดย
โอ้แซ่บเลย
ใช่ได้ขี้เล็กกัน
อาหารบ้านเฮานี่ ลูกอยากอยู่ก็ยังบ่มีเผยบ่ค่อยมีทางบ้านน่ะเออจัก
แล้วนี่ก็มียังบ่ทันป่อง
อ๋อกกขี้เหล็กหลายบ่
หลาย
อืมอึดบ่อึดก็อึดแต่ใดพ่อเอ้ยบ่ได้มีเด้
แม่นแหละ
มันบ่มีต้นขี้เหล็กเด้
แถวนั้นมีแต่กกเล็กแถวนั้นก็มีมันมันยังบ่ทันป่อง
อืม ต้องตัดเนาะมันจั่งโป่งใหม่ มันตัด
โอ้ยมันมันหล่อนใบมันแก่มันมันป่องใหม่
อ๋อ ทางบ้านนี่โอ้อึดอยู่ได
เดือน เดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามเนี่ยเดือนสี่
อืม พ่อบ่ได้ไปก้านกบก้านเขียดบ่
บ่นะมันหนาว
หนาวเนาะ
โคมโกมี
โอ้คันมีโคมมันสิไปบ่
ไปไปแถวนี้แหละเข้าไปคืนนี้ยังได้
อ๋อไปแถวใกล้ๆนี่
ลูกมายิงอะไรไป
โอ้
นี่ไปกัดพายนี่
ผู้หญิงก็ไปอีก
มายิงเลย
บ่ย้านผู้บ่าวไล่บ่ผู้หญิงไป
โอ้ไรยัง
<laughs>
เมียเขา
เอ้าเมียเขาก็เขาบ่จักว่ามีผัวเด้
โอ้เขาจะไล่ มันไปเขาไปหลายคน
โอ้ไปก้านเขียดน้อยมาขายแม่นบ่
เขาแกล้งกิน
อืม ยามหนาวเขียดมันลงขุมเนาะพ่อเนาะ
โดย
ก้านแมงแตนพ่อเอ้ยคือคือจะก้าน
โอ้แมงแตนก็มีได้เขาไปขาดนะ
ได้บ่
ได้
เออ ทางบ้านนี่เขาขายซาวพัน ซาวพัน สิบพันนี่หลายอยู่บ่พ่อ
หลาย
ถ้วยอันใดพ่อ
หลายอยู่จักช่วยเล่มได้หักเห็นเขาขายหลายอยู่
โอ้เขาขายคุมื้อบ่
ถ้าเวลาเอาไปการนั่นเขาขายแล้วเด้
มามาแต่ละเทื่อคือบ่ค่อยเห็นมีคนเลาะขายแมงแตนเนาะพ่อเนาะ
โอ้คือเขาขายกลางคืน ก็เมื่อก็เขาขายหลอด
มื้อละขายกลางคืนโลด
<laughs>
โอ้มีฮอดคนซื้อกลางคืนอีก
มีแล้ว
อื
ที่พูดยังประทันนอน
ม โอ้แสดงว่าเมื่อไวอีหลีเนาะ
ก็ไปเลยจังไรเขาเขามือวันเขายังประทันน้อนใช่ไหม
โอ โอ้ แสดงว่ามันมีเด้แมงตักแตนนี่เนาะ
นี่แต่แต่แต่น้อยๆนะ
ก้านปึบเมื่อขายปั๊บเลย
เราโอ้ ได้ยินเลยไม่ได้ขายแล้ว
แต่ว่าเขียดตะโม่นี่ยามนี้มันก็ยังมันอยู่บ่พ่อ
มันอยู่ยามนี้ก็
โอ้เพราะว่าเพราะว่าเราคิดว่ามันวิดยามเกี่ยวข้าวแหละหั้นนะยันบ่แซ่บ
โอ้ยามนี้เลยให้มัน
อืม
ให้คักแล้ว
เออนั่งท่าเด้อบักหล่าเด้อฮู้เด้อโอ้คันแบบนี้ก็พอเอาแล้วเนาะพ่อเนาะ
โดย
นั่งแบบนี้อันนี้แล่นเบิดมื้อ <laughs> เพิ่นเซาแล้วบ่เป็นหวัดจั่งฮู้นี่
ตอนเช้า
อืม
เดี๋ยวมันให้แต่เช้าก็มี
อืมทุกมื้อบ่ตอนเช้าอะ
โดย
เออหาหยังพ่อตอนเช้าน่ะ
มันจะให้
เออแบบว่าแบบว่าตื่น
ให้ก็ให้แบบบ่มีน้ำตาล
เอ้า
<laughs>
<laughs> ให้อันนั้นนะให้อยากให้พ่อพ่อเฒ่ากับแม่เอาใจอะนะให้บ่มีน้ำตาแฮ
เนอะว่าให้
อ้าอ้าปากกว้างนี่
ให้ยังให้บ่มีน้ำตาเลย้
โอ ใจเด็ดขนาดเนาะ
ไม่ว่าเขาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้ไงนี่
อืมเฮ็ดเอาไอ้ติ
เฮ็ดเอา
โอ้
เขาก็งึดเยอะให้บ่มีน้ำตาเขาว่า
<laughs> ให้บ่มีน้ำตา โอ้คักเนาะ
หากไปนะโมอยู่นะโมอยู่บลา อย่างนั้นมันตีรถ
โอ้ใบน้ำหมู่แล้วตีหมู่
ตีโมรถเลยเนี่ย
โอ้น้อยๆก็เก่งแท้อันนี้
กันให้จับคอนจับบ่ยังแล้วหยันเอารถแต่มือมัน
อืม แต่ว่าหมู่นะส่ำกันกับบ่หรือว่าใหญ่หรือว่าหรือว่ารุดเพิ่นที่ว่าตีนะ
ไปยักใหญ่ไปยักน้อยนะตีหมดนะคนเฒ่ายังมันตี
โอ้ ถ้าว่าเห็นจับค้อนน่ะระวังโลดติ
โอ้ระวังแล้วนะ
อืมตั้งพ่อต้องฟ้าวอุ้มหนีบ่บัดนี้
โอ้อุ้มนี้แหละ
อืมก็เลยแบบบ่บ่เอาไปลิ้นนำหมู่
อยู่คนเดียวมันใครไหนอยู่แบบนี้
โอ้ แบบนี้บ่ต้องพาไปลิ้นซั้นเนาะ
อ่า
ไปลิ้นไปตีลูกเขานี่
ลิ้นลิ้นก็ลิ้นคนเดียวมัน
ไปลิ้นไปตีลูกเขาเขาซังหัวได้แบบนี้เนาะ
แล้วมันแหละ
เขาให้เด้บัดนี้ เขาเขาฮอบบ่ให้ลูกเขาลิ้นนำ
ตีตีมูให้เองก็มี
โอ
แบบนั้น้
เอ้าตีหมู่เจ้าของให้
โดย
โอ้
โมว่าเอ้าตีโมว่าให้เอง
เออพาเพิ่นมาพี่บ่จิต เออ ย้านย้านให้บ่คือว่าตีหมู่แล้วมันให้เอง
เออยันมันยันโมหายแล้ว
โอ้เนาะหมอนี่
ไอ้ก้อนแล้วแหละ
มวยแนวนี้เนาะตีหมู่เจ้าของให้เอง เออ มีแต่พา
ขนาด เต่านมมันผักเออนั่น ที่ใจแม่ลำพักแม่มันก็ยังอยู่บ่
อืมแล้วแม่เพิ่นตีบ่ ฝ่ามือใส่บ่เลย
จากแล้ว
เช้านี้
ออกแล้ว
เออ
หมดอดไปเลย
ท่านแบบว่าท่านจับไม้จับหยังนี่ดึกใส่โลดนะเนาะ
ดึกใช้เลยไหม
อืม โอ้จักไปไสแหละ บ่าวจิตเห็นว่ามันบ่น้อยบ่าวจิต เออเพิ่นนั่งดินกับบ่าวจิต โอ้สุดยอดเนาะเบิ่งคนก็คือสิดื้ออยู่ดอก <laughs> มีแต่พาดิ้นผู้เดียวแล้วนะพ่อเนาะ
ได้ให้เลยก็ ยุđó xăm chỉ nhụ
โอ้มีแต่เศร้าเองบ่
มีแต่เช้าเองนะ
เออมาพี่มาพี่มาละ บ่ขี้ดื้อนี่ อืมแฮ่แน่คนหอยบ่มีน้ำตาเนาะ
คนไหนมีน้ำตา
มันโลดขี้ดื้อตีหมู่ ไผหับตอนออกมานี่พ่อบ่หับนี่
บ่
โรงหมอได้โรงหมอบ่
จัก
เฮาได้ยินเพิ่นผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่า อ่า เวลาเด็กน้อยเกิดใหม่คันว่าผู้ใดรับสิได้แนวผู้นั้นแบบว่าเวลาออกออกออกจากท้องแม่หั้นนะแบบ อันเพิ่นสิให้อุ้มคนแรกหั้นนะพ่อ
มันจะจักกันนะ
ต้องพ่อเฒ่ารับก็ห้วย คือพ่อเฒ่าได้หั้นเนาะ
ยังบ่เห็นจำ
อืม
เป็นโตก่อนจะเห็น
โอ้ตอนเพิ่นเกิดน่ะพ่อบ่เห็น
บ่
อืม มีหลานชายผู้เดียวเนาะ
นี่ยานอันชายไปเดียวดื้อจำ
โอ้
ขี้ดื้อจำ
บัดหลานผู้อันมาลูกลูกชายบัดอยู่ไกลโพดอันนั้นเนาะ
โดยจะประหยัดทางไป
เออ จักว่าบ่เห็นนำจักหน้าหลานคนแรกอะผู้ลูกผู้นั้นน่ะ เคยเห็นอยู่บ่หน้าตาหลานผู้นั้นน่ะ
เห็นทีแรกนั่นแหละมาเมื่อนั้นแหละ
อื มบ่ลูกเพิ่นหั้นนะพ่อ เพิ่น
หลานน่ะเลย
เพิ่นเมือเพิ่นก็บ่ได้โทรมาหาอีกเลยบ่พ่อ
ยังยังมาโทรหาใช่เอ่ยบัน
โอ้เออทางพ่อบ่มีโทรศัพท์
บ่มี
อืม ยากแล้วนี่เนาะเวลาสิโทรหาลูกโอ้อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่นี่เนาะยากแล้วเนาะ
ยังบ่มีโทรศัพท์ <laughs> โดย
อา
ยากแล้วมันบ่มี
เออ มีแต่คันว่าอยากเว้านำลูกชายเลยให้สาวแต๋วโทรให้
โดย
เออ หั่นพู้นแหละเวลาลูกไผได้ลูกบ่เมื่อเยี่ยมบ่พู้ใกล้เนาะเดือนสี่สี่เดือนน่ะอีกบ่อีกสี่เดือนพู้นเนาะ
มันบ่จักทางไปนะ
อืมก็ให้สาวแต๋วแหละพาไป ไปยามลูกไผ
เอาใช้ก็เงินไป
อืมมันไกลเนาะ
<laughs> ก็เลย
โดนๆปีละเทื่อก็ยังยากนะเนาะมันไกลกัน
โดย แต่แว่นว่าสิถึกค่ารถไปพุ่นก็
อืมตกจักแสนนะพ่อ
เออห้าหกแสน
โอ้ มันอยากซ้ำฮอดไปเวียงพู้นเด้เนาะ
โดย
ป๊าดโธ่
หกแสนแล้วทำสองคน
อืมไกลอหลีเนาะ ยอมพี่น้องเอ้ย ก็สามแสนหกแสนก็ถูกคนเกือบอยากห้าร้อยบาทพู้นนะเนาะ
<laughs>
หกแสนก็เกือบพันบาทพี่น้องเอ้ยสองคนผัวเมีย อ่าหนาวเลยได้เอ้ยร้อนเลยได้บาดนี้ใกล้เวลาอาบน้ำได้จักบาดนี้ พู้นแหละถ้าสาวแต๋วขึ้นมาเพิ่นบ่จักอาบ บ่พ่อ
เดี๋ยวพุ่นแหละ
กะ
อาบแล้วยานตัวนี้ไปออกทางหั่น
บ่สิเบิ่งท่าแล้วคันเจ้าสิไปอาบเฮาสิไปแนมท่า เจ้าสิอาบเพิงแท้บ่แหละ
ก็บ่ได้ห้องนะ
เออไปอาบไปสิไปสิไปเบิ่งร้านให้เออสิไปแนมให้ดอก โอ้ให้เบิ่ง
ในห้องก็ยังมันอยู่มั้ง
โดยโดย ให้พ่อเฒ่าเพิ่นไปอาบน้ำพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่น เพิ่นว่าย้านหนาวว่าซั่นอาศัยอาบตอนแสงแดดพี่น้องเอ้ยอ่าคนเฒ่าเนาะก็สิประมาณนี้แหละ
คนเฒ่าเลยอะ
<laughs> อาบอาบตอนนั้นว่าย้านมันหนาวล่ะต้องอาบพร้อมแสงแดด อาบตอนมันร้อนๆนี่ไคแน่ดอกขี้ไคนี่จักฮุกบ่ฮุกแต่ว่าปั้นช้างได้เป็นโตแล้วจักบ่พอ จักว่าปั้นช้างได้เป็นโตแล้วจักขี้ไคนี่ ฮู้ ยามหนาวเนาะ โอ้ เอาสบายดีเด้อเบาจิต อ่าเบิ่งร้านน้อยท่าบ่ อ่าทางพ่อเฒ่าไปอาบน้ำแล้วว่ะเพราะว่า เราย้านอาบบ่ได้
อาบน้ำแล้ว
แม่นเออบอกบอกเพิ่นว่าไปอาบโลดสิแนมร้านให้ว่ะ เอาว่าเนาะผู้เราก็ไปอาบแล้วพี่น้องเอ้ย ไปอาบน้ำแล้วเพิ่นก็เนาะเพราะว่า อ่าหนาวต้องอาบตอนมันแดดแต่ก็อาบน้ำที่ตากแดดไว้มันจะได้อุ่นเพิ่นว่าเนาะ เอออยู่ท่าเลยบักหล่าเด้อ ถ้าพ่อเฒ่าเจ้าอาบน้ำมาพ่อเฒ่าเจ้าอาบน้ำแล้วเจ้าจักอาบเด้อ อย่าขึ้นเด้อลงมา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  บ่ธรรมดาแล้วบ่าวจิตเอ้ย ลูกเจ้านี่คือเพิ่นบ่นี่
เออ
อันนี้นี่น้อยสิก็ไปตีหมู่ให้อยู่แม่นง่ายไอ้พ่อเฒ่าเราเว้านี่
โย่ เก่งแท้
<laughs> เก่งเด้ เราบอกว่า พาโทษพ่อเฒ่าเราไปอาบน้ำไหมพี่น้องเอ้ยพาโทษ ไปตีหมู่พ่อเฒ่าเราบ่อยากให้ดินน้ำหมู่หรอวะไปแล้วตีเขาเหรอ เอาลงล่ะลงลง แล้วก็เลยอุ้มมาผู้เดียว เออ บ่าวจิตนี่ยังบ่ทันมีลูกบ่
ยังอยู่
โอ้ลืมเนาะบ่บ่าวจิตเรามีลูกคือลืม
เอากินถึงเนี่ย
โอ้ยลงบักล่ะเอ้ย
อ้าวไปสิตกแล้ว
<laughs> เอาแล้วเอาเอาเอาเพิ่นมาพี่บ่าวจิตเอามาดิ่นพวกขันบันไดนี่
ผมไปโอมาเด็กกระไห้นี่
เออ ให้ก่อนสิให้ก็ให้พ่อเฒ่าอาบน้ำแล้วก่อนเด้อ นะพี่ล่ะเอ้ย
แล้วอารมณ์ดีนะเว้ย
หำเอ้ยหำ หำน้อย
อารมณ์ดีหรอกมาหายมากี่รถนะ
เออมื้อนี้อารมณ์ดีได้มื้อนี้
โอ้
โอ้โหโอ้
เอาเอา
เดี๋ยวจะบืนขึ้นเอาหยังล่ะลงมาบักล่ะยันงูเด้อ พี่มาพี่มาพี่
ขี่รถไป
<laughs> ขี่รถ ขี่รถอ่าโดดโหลดผู้วะนี่เป็นขันเป็นขันลงนี่ป้าดโธ่ จักเพิ่นจะขึ้นเอาหยังเนาะโอ้ย
เอาขึ้นซะ เอา
เอาลงวืนขึ้นเอาลงวืนขึ้น
เอาขึ้นมา
โอ้โหเฒ่าอาบน้ำแล้วอย่างไวได้พี่น้องเอ้ย
มา
รอดไปแล้วมื้อนี้เราฟาดโธ่เก่งเก่งเก่ง รอดไปแล้วมื้อนี้แล้วอุกอ่าแต่ละมื้อเนาะก็อุกอ่างน้ำอาบน้ำแล้วอะ <laughs> อาบน้ำแล้วนี่ถือว่า อ่าเวียกสำคัญเนาะผ่านไปแล้วมื้อนี้ภารกิจเพิ่น ภารกิจยามหนาวสิ่งสำคัญคือต้องเฝ้าอาบน้ำนี่อาบน้ำแล้วก็เฝ้าใส่เสื้อผ้าหน้าแพรเนาะเพราะว่า คันค่ำมาบัดบ่เห็นแสงแดดบัดแห้งหนาวทั้งลมทั้งหนาว เย็นก็เย็นอากาศค่ำมาบ่เห็นตะเว็นนะลมหนาวโอ้สารพัดขี้ฝุ่นควันกลุ่มกลุ่มแต่ว่าพอแดดซี้บัดลมก็ไคแน่มันก็สิร้อนๆอุ่นๆแน่เวลามันสิหนาวก็เวลามีแดดบัด ไคแน่พี่น้องเอ้ย เส้นเอ็นมันก็ยืดออกเนาะคันว่ามันถึกแสงแดดถ้าว่าบ่มีแดดว่าป๊าดโธ่จังเขาปานว่าปิง ปานว่าปิงขึ้นโคกคดเขา <laughs> อ่าเรียบร้อยเนาะพ่อเนาะ เอ้หลานอยู่อยู่เอาเสื้อแขนยาวใส่รถ โอ้
ก่อนยังบาดเด็ก
เนี่ยเว้าหยังกันน่ะโอ้เว้าภาษาเวียดภาษาแก้วใส่เว้าจิต ว่าจังไดบักล่ะ ฮะ
เอาปีนปีนเอา
<laughs>
ลงกับลง
โอ้ยลงมาลงมาลงมา โอ้หมอน้อยนี่เนาะ
แม่
แน่นเฮียแล้วบัดนี้ เอาใช้บัดนี้
เฮียแล้วเฮียแล้ว
บ่มีเด้อ
ตรงนี้แล้ว
เออ เออบ่เอาเด้อหำเด้อเพิ่นให้เด้อ พ่อให้เด้อ
เอาลงมา
เอาลงมาพี่ไว้บักแน่พอตู้เจ้าอาบน้ำมาเจ้าบ่อยากอาบน้ำบ่ ฮะ อ่ะพอตู้ก็อาบน้ำเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย วิทย์แล้วมื้อนี้เราโอ้ผ่านมรสุมไปได้ด้วยดีเนาะพี่น้องเนาะ ภารกิจมื้อนี้สำเร็จ หน้าที่ที่ของข้าใจเพิ่นพี่น้องเอ้ยต้องได้อาบน้ำโอ้ยสว่างใจควบๆเพิ่นว่า อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะก็สิได้ขอปิดคลิปลงไปก่อนเด้อไว้พบกันคลิปหน้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เบิ่งโฆษณาบ่ข้ามโฆษณาให้สาวบุญหลายเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี